กลับมาอีกครั้งนะครับในการ Cast Game Shadow of the Colossus ใน part ที่ 4 นะครับผม part ที่ 4 แล้วนะฮะ เราฆ่าไป 3ใช่ 3 ตัวแล้ว วันนี้เราจะมาฆ่าตัวที่ 4 กันนะครับ งั้นเราก็ไม่รอช้านะครับ เราไปกันดีกว่า ขี่ม้า ไป ฮึ อุ้ยอุ้ยมาชนกำแพง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรนะ ไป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 ดิ เอาหมามึน อันนี้ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหแว้นในวิหารนี่ไม่ไหวเว้ย <laughs> แว้นไปมาวิ่งชนนะฮะ เราจะไปดูผลไม้ที่ต้นไม้กันนะครับผมว่ามีหรือเปล่า ถ้ามีเราอาจจะได้เลือดเพิ่ม ก่อนที่เราจะไปบู๊กันนะฮะ เดี๋ยวผมขอหาทางก่อนนะครับ ว่ามันไปทางไหนฮะ โอเค มันไปทางซ้าย งั้นเดี๋ยวเรา ไปลองดูผลไม้ที่ต้นไม้ก่อนนะครับ ว่ามีหรือไม่ ดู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  มีไหม กระโดดดูหน่อยสิ สิ เฮ้ย โอ้ ไหนลองดูหน่อยสิ มีผลไม้ไหม ไม่มีแล้วว่ะแล้วว่ะมี ชี โอ้ยหมาชนอีกแล้ว โอ้ย เป็นไรบ้างไหมเนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ยกดผิด รู้สึกเกมนี้จะยิงมาไม่ได้นะครับ ผมลองดูหน่อยแล้วกันนะ อึส ตายซะม้าเจ้าทำ อย่าหนีครับ อย่าหนี โอ้โห โอ้มากันกระสุน อุ้ยม้าหนีเลย เฮ้ย กลับมานี่ กลับมานี่ มานี่ มานี่ แหม มาผู้ซื่อสัตย์กับเรานะครับ ถึงเราจะยิงมันแต่มันก็ยังอยู่ข้างเราเสมอนะ <laughs> โอเคครับ งั้นเราไปกันต่อดีกว่า ไป ทางนี้ ทางนี้ มันสว่างมากเลยครับ <laughs> สว่างจนผมมองไม่เห็นทางเลย ทางนี้นะ หวังว่าคงจะไปถูกทางนะ ผมขี้เกียจมาเสียเวลาตอนวิ่งหามากเลย อุ้ย อุ้ย อ้าว อะไรเนี่ย ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ทางไหนอ่ะ นี่นะ ปูด ดู ต้องเข้าไปทางไหน อ๋อ โอเค แผนที่เราไม่มี GPS นำทางนะฮะ เราต้องไปด้วยฝีมือของเราเองนะครับ <laughs> มาขี่ม้าต่อไป อ๋อ โฆษณาไว้นะครับ สำหรับ Fear part ที่ 12 นะครับ ทุกคนต้องติดตามชมนะครับ เพราะว่ามันเป็น part ที่ผมสติแตกมากที่สุดแล้วกับ 13 นะฮะ 2 part นี้นะครับ เฮ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ มีผลไม้หรือเปล่า ลองดู ลอง stop ปุ stop ปุ stop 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 ฮึส อึส มีไหม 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 มีไหมเนี่ยไม่มีแน่เลยโอ้ยไม่มีโว้ยไปงั้นไปต่อ ไปเร็วขึ้นมา ไปต่อไปต่อ โอ้นี่เป็นหน้าผาอันสวยงามนะ แต่เราไม่มีวันตกไปได้ครับเพราะว่าระบบมันไม่ให้เราตกครับถ้าตกผมคงตกไปหลายรอบแล้วครับยิ่งขี่ม้าไม่แม่นอยู่ ไป อู้นั่นไงโอ้ <laughs> โอ้โหแต่ม้ามันโอ้อ๋ออ๋ออ๋ออะไรอะไรอะไร ไปไปดิ ไปไป แต่ดีครับม้ามันนำทางให้เรานะฮะเอ้ยมันมีเหมือนจะระบบอัตโนมัตินิดนึงนะ โอเคทางไหนเนี่ยทางนี้หรือเปล่า ทางนี้แน่เลย ทุ่งหญ้าอันเขียวขจีครับคำใบ้ที่มันบอกมา เฮ้ยผมเห็นแย้แล้วผมต้องลองอีกทีนะฮะ จากที่เพื่อนบอกมาว่ามันทำให้เราลดลงนะเอ้ยมันถึกได้ขึ้นนะครับโอเค เราต้องค่อยๆกินไปนะฮะ เฮ้ยกดผิดอีกละไอ้โอเค อาจจะทำให้แถบพลังเราลดช้าลงอะไรอย่างเงี้ย ต้องลองกันดู ไปต่อโอ้ตี เอาวางขาตีไว้โอ้โหโอ้โหหมาจุกหมาจุก เฮ้ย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 จะบอกว่า Game นี้ฆ่าวันละตัวผมก็เหนื่อยแล้วครับ <laughs> กลับจากเรียนมาเนี่ยพญา Thai อ่ะ โอเค ผมมาผิดทางแล้วแหละ ผมมาผิดทางแน่ๆเลยผมมาผิดทางแน่เลย เอ๊ะหรือว่าถูก เอ๊ะ ไม่นี่ ถูกเหรอ นั่นนะ เอ๊ะ ผมว่าผมมาผิดทางแน่เลยเนี่ย โอเคขออนุญาตคัดวิ่งหาบอสสักครู่นะครับผมมันเสียเวลานะฮะ โอเคครับกลับมาแล้วครับผมมีลางสังหรณ์ว่ามันต้องใช้ทางนี้แน่ๆครับผม แน่ๆเลยครับ ด้วยลางสังหรณ์ของผมนะครับไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิดนะฮะ เดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับโอ้ยเป็นทางที่คดเคี้ยวมากครับผมมองว่าผมอาจจะไม่กลับไปทางเดิมนะครับ โอเคครับผมขี่ชนอีกแล้วโอ้ยเฮ้ย ขี่ยากเหมือนกันด้วย โอ้โหเฮ้ยแสงสว่างอย่างนี้นี่มันถูกแน่มันต้องใช่แน่ ใช่ไหม โอ้นี่เรามาโผล่โอ้ จริงๆด้วยมาถูกทางแล้วโอ้ โอเค ผมว่าผม อีกไม่นานผมต้องสู้เลยแน่เลยเนี่ยแป๊บนึงปิดไฟแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับมาละเพื่ออรรถรสนะครับในการต่อสู้นะฮะมันช่วยให้เรา มองจอชัดขึ้นนะครับมันอยู่ตรงนี้แหละครับ แล้วผมต้องไปทางไหนอ๋อทางนี้ เอ๊ะม้ามันเรานำทางเราไปเองเว้ย ดีดีดีไปไปดิ ช้าอยู่จะช้าอยู่ใหญ่ไปเร็วเจ้าม้าไป ทันใจข้าหน่อยสิ โอ้ยมึงจะเหยาะทำไมฮะ อ๋อกลัวตกเหวครับกลัวตกเหวม้ากลัวตกเหว ม้ายังมีชีวิตจิตใจครับต้องเข้าใจ โอเคครับเราไปต่อไปครับ เออเออ เออ เออ ฮึบ โอ้นี่มันบ้านฮอบบิทหรือเปล่าครับ <laughs> รู้สึกเหมือนมาจาก The Lord of the Ring อะไรอย่างนี้แล้วเราต้องไปทางไหนแสงสว่างมันไปทางนี้นะฮะ ต้องไปต่อนะฮะ โอเคครับ นี่หรือเปล่าอุ้ย stop ปุ โอ้โอ้มันเป็นม้าเหมือนเรานะฮะ โอ้แต่เป็นม้าที่เป็นหินนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่นะฮะโอ้มีกระดูกซี่โครงด้วย แต่ดูน่ากลัว โอ้โอ้โอ้มันก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใหญ่เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวหาจุดอ่อนไปกัน โอเคจุดอ่อนตัวนี้อยู่ที่หัวเหมือนเดิม โอเคโอเคโอเคไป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 หาเดี๋ยวหาโอ้ยอย่าชนดิ โอ้โอ้โอ้ยเอาไงดีอะลองยิงไปก่อนแล้วกันนะ โอ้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 โหโอ้ยโอ้ยขี่ไปลืมไปว่าคุมม้าไม่ได้ตอนขี่เอ้ยเอ้ยหยุดก่อน stop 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 อะไรเนี่ยนี่ไปไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวผมลงจากม้าดีกว่าผมไม่ค่อยถนัด มาแล้วฮะ อุ้ย ยิง ยิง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 ไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย what the มาเฮ้ยโอ้ใครจะไปสู้มึงวะว้า <laughs> หลบครับหลบหลบก่อนครับหลบครับ เอาไงดีไม่มีที่ให้เกาะเลย เอาไงดีวะเนี่ย แล้ว ผมว่าอาจจะต้องเข้าไปหลบในบ้านนี้นะ หลบครับหลบ โอเคครับหลบก่อนครับหลบก่อนอุ้ยอุ้ยวาย โอ้ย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  โอเคครับโอ้ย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  เราต้องหลบมาก่อนนะฮะ แล้วดูกันว่ามัน จะโผล่มาไหม ดูก่อนนะฮะเราต้องเนียนๆนะฮะ เนียนๆครับ อุ้ย มันอาจจะกำลังงงอยู่นะฮะว่าเราอยู่ไหน แล้วเราจะทำไงครับผมไม่รู้วิธีฆ่าครับ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้ว หรือว่าเราต้องล่อ ยิงล่อมันก่อนนะฮะ เอาโอ้เลือดมันสะกิดเลือดมันสะกิดกระจึงนึงยินดีมากน่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง โอเคครับเราต้องหาวิธีกระโดดขึ้นหลังมันให้ได้นะครับผมว่า แต่ก่อนอื่นเราต้องหาวิธีล่อมันให้ก้มมาให้ได้ก่อนนะอย่าครับโอ้ยโอ้ยผมโอ้เลือดเราเยอะไม่เป็นไรโอ้ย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 ตัวกิ้งแล้ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้ยไปไปข้ามข้ามเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้ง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเลือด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 โอ้ เอาไงเนี่ย ต้องทำไงเนี่ย โอ้ผมต้องฆ่าไงอ่ะผมไม่รู้อ่ะ ต้องทำไงอ่ะ หรือว่าผมต้องวิ่งล่อ หรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวเราต้องยิงธนูล่อนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะอ้อมมาอีกทางนะฮะ เราจะล่อจากทางนี้นะ ยักษ์อยู่ไหนครับยักษ์อยู่ไหนครับ ยักษ์อยู่ไหนฮะ ยักษ์อยู่นู่นนะฮะ โอเคครับทีนี้เราก็ล่อนะฮะ รอเพื่อรอมันก้มนะครับผม ว่ามันต้องก้มมาดูเราฮะนี่มัน10 นาทีแล้วนะเฮ้ยนี่ยังไม่ได้ใจคลิปมันจะนานไปนะ โอ้ย เราต้องรอเนียนๆครับรอเนียนๆฮะ รอเนียนๆครับรอเนียนๆรอมันก้มครับรอมันก้ม มันต้องไปมองครับมันจะต้อง เฮ้ยอย่าเพิ่งหันมา หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยก้มดิก้มก้มดิ อะไรวะทำไมมันไม่ก้มมามัน โอ้มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ตรงนี้ มันเห็นเราได้ไงอะผมเสียเวลานะเฮ้ย ขอผมหาวิธีฆ่าก่อนนะครับถ้าผมรู้วิธีฆ่าเมื่อไหร่ผมอาจจะ ตัดคลิปแล้วรอผมรู้วิธีฆ่าก่อนนะฮะโอ้โอ้พื้น ก้มลงไปดูดิก้มลงไปดิก้มลงไปก้มลงไปหาผมดิ อ๋อมันไม่ก้มมาทำไมมันไม่ก้มเฮ้ยยิงแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยขอโทษครับคำหยาบหลุด อ๋อมันเสียเวลารู้ไหมมันเสียเวลามันเสียเวลาที่สุดเลยมันเฮ้ยเฮ้ยมาลูกมาตามข้ามา ตามข้ามาเร็ว ตามข้ามาสิตามข้ามาอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่าเพิ่งเหยียบข้าอย่าเพิ่งเหยียบข้าอย่าเพิ่งเหยียบข้าขอข้าเข้าไปก่อนขอข้าเข้าไปก่อน โอเคครับทีนี้เราก็รอนะฮะ รอดูครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ รอดูมันนะ รอดูครับรอดูว่ามันจะทำอะไรเราโอ้มันเหยียบเราซะพุนเลยครับ โอ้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  อันนี้นะมันเสียเวลามากเลยครับผมขอหาวิธีก่อนนะฮะ โอเคครับเราหลอกล่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรากำลังจะปีนขึ้นไปแล้วนะครับ1 2 3โดดครับโดดครับเกาะได้แล้วครับผมขึ้นได้แล้วครับแล้วผมก็จะร่วงครับผมขึ้นสิครับขึ้นสิครับขึ้นสิครับขึ้นครับขึ้นครับเย้ยสรุปก็คือผมต้องยิงธนูแล้วล่อมันนะครับผมมันถึงจะก้มลงมาแล้วมันจะหันตูดมาให้เราปีนนะโอเคครับได้เวลาโอ้ ขึ้นหลังได้แล้วครับขึ้นหลังต้องขออภัยนะครับที่ต้องตัดมันเสียเวลามากนะฮะ โอเคครับโอเคว่ามันอยู่ที่คอครับจุดอ่อนโอ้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 ว้าวโอ้โอ้ยสั่นเป็นชาวเมทัลเลยโอ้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 ย โอเคครับเราก็ ต้องแทงคอมันก่อนนะฮะมันก้มหัวลงมานะเอ้ย ล้มไปซะล้มล้มสิล้ม โอ้ผมไม่อยากฆ่ามานะผมก็ขี่ม้าอยู่เหมือนกันนะ ต้องเจ้าต้องล้มมาไม่งั้นข้าขึ้นหลังเจ้าไม่ได้ โอเคครับผมขึ้นหัวมาได้แล้วครับมันต้องเสร็จผมในไม่ช้าครับถ้าผมไม่ร่วงนะฮะ ผมไม่อยากลงไปใหม่แล้วเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยเลือดพุ่งเลือดพุ่งโอ้ยโอ้ย โอ้ย ตายซะตายแน่ๆตายเจ้าตายเจ้าม้าบ้าเจ้าวังอาจทำให้ข้าเสียเวลากับคลิปนี้เจ้าทำให้ข้าเสียเวลากับคลิปนี้มากเจ้ารู้ตัวไหมเจ้ารู้ไหม13 นาทีแล้วโว้ยมันนานเกินไปแล้ว เจ้าตายซะเจ้าทำให้ข้าต้องอัพโหลดนานเจ้าม้าบ้าเจ้าตายซะเถอะเจ้าจงตายด้วยดาบเล่มนี้ซะครั้งนี้แหละย่า ผมว่าสงสารเหมือนกันนะครับที่ต้องมาฆ่า colossus ที่เป็นม้าเนี่ยทั้งๆที่ผมก็ขี่ม้าอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่มันจำเป็นครับผมนะฮะ part นี้อาจจะยุ่งยากหน่อยนะเพราะว่า เมื่อก่อนตอนเล่นผมเล่น VT2 เนี่ยตัวนี้แหละครับเป็นตัวเดียวที่ผมเล่นไม่ผ่านเมื่อก่อนเลยตอนถ้าผมไม่มีเน็ตช่วยอะตอนนั้นอะ ผมไม่รู้จะยังไงจริงๆ ตัวนี้เราต้องฟันมันครับเพื่อแสดงถึงความชัยชนะครับว้าโอ้ฟันไม่เข้าครับโอ้ ว้า ว้าโอ้โห มันมีอะไรบางอย่างบังเราครับเราเลยไม่เห็นอะไรเลย โอเคครับเราเห็นแล้ว เราหลับอีกแล้ว มันก็ หลับอีกแล้วนะฮะ มีเสียงกระซิบ ออกมาอีกแล้ว แล้วก็ขึ้นหน้าจอ save นั่น ตามแบบเดิมนะฮะ ดีพีตัวที่ 3ตัวที่4แล้วนะฮะโอ้ น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะ เดี๋ยวผมกะว่าจะตัวที่5ต่อเลยนะ โอเค มีมามองเรา4ตัวแล้วนะ ระเบิดครับ ระเบิดไปซะครับ ระเบิดครับ ตุ้ม เย้ เสร็จผมไปอีกตัว นะฮะ เราก็ ม้าเราก็ยัง นี่ครับ คนที่เรารักนะ ช่างเป็น drama scene สุดๆนะ drama scene สุดๆเลยนะฮะ ยังไม่ฟื้นนะครับ ต้องค่ายครบ16ตัว โอ้ย มาพยศ มาบอกอยากแว้นแล้ว <laughs> โอเคครับ มาดูตัวต่อไปกันครับ The Mama is cast a colossal shadow across a misty lake as it soars to the sky to reach it is no easy task มันไม่ใช่งานที่ง่าย ถ้าทางตัวนี้จะยากนะฮะ โอ้ เพราะฉะนั้น โอเคครับ เพราะฉะนั้น โอเคครับผมตัวต่อไปน่าจะยากนะฮะ หลังจากที่คำใบ้บอกนะฮะ บอกมานะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยว สำหรับใน part ที่4ใช่ไหมใช่ part ที่4นะครับ ก็ต้องขอจบการ cast ไว้เท่านี้ก่อนสำหรับ Game Shadow of the Colossus นะครับ ไว้เจอกันใน part ที่5นะครับ ยิงมาอีกทีครับ โอ้โห มาแล้วทนกระสุนครับ ยิงนกก็ได้ครับ ยิงนก นกมันบินเร็วมากครับ ผมไม่เคยยิงโดนเลยครับ มานี่มา มา อุ้ย โอ้ ไม่โดนครับ ไม่โดน ตายซะอุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ เอาช่างมันเถอะครับ <laughs> โอเคครับผม งั้นไว้เจอกันใน part ที่ 5 ของการ cast Game Shadow of the Colossus นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม นะฮะ เหนื่อย <laughs> เจอตัวหนึ่งเข้าไปนะ โอเคครับ ไว้เจอกัน